ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ที่มาอยู่ตรงหน้าเนี่ย คือไม่ใช่อะไรนะครับ คือวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการบล็อกไอ้เกรียนออกไปนะครับ ด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ นั่นก็คือ คือผมก็ไม่ได้อยากอะไรกับมันมากจริงๆ คือชื่อมันจะโหดไปไหนครับ ดู อันนี้คือคลิปที่ผมลงไว้ตั้งแต่นี่ เริ่มตั้งแต่แบบยังรายการมันเปิดใหม่ๆเลยครับตอนนั้น ก็มีไอ้เกรียนนะครับ มาด่านะครับ ไอ้ลาวครับ อย่าไปดูถูกประเทศเขานะ ประเทศเขานี่พัฒนายิ่งกว่าประเทศเราอีกนะครับ ก็เราจะเม้นตอบกับมันไปว่านะครับ ประเทศลาวเป็นประเทศที่เจริญกว่าประเทศเรานะตอนนี้นะ อะไรอย่างนี้นะครับ ไอ้ยิบหาย <laughs> กูหาสระเอไม่เลย โอเคครับ เดี๋ยวตามไปตอนที่ผมพิมพ์เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ ก็โอเคครับ ผมพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราเป็นประเทศที่เจริญครับ นะครับ อย่าไปดูถูกประเทศเขานะครับ ก็ตอบแม่งไปครับ แล้วก็จะมาสอนวิธีการบล็อกไอ้เกรียนออกไปนะครับ เขาชื่อนะ CK Danger นะครับ ชื่อมึงโหดมากนะครับ เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นไก่ ซึ่งวิธีการจะเกรียนไอ้เหี้ยนี้ก็ง่ายๆนะท่านผู้ชม นี่ช่องด้านนี้ไหม คลิกแม่งไปนะครับ ไม่ต้องลบปั๊บ เราไม่ต้องลบ เราแค่เอาไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวไม่ได้เอานี้ขึ้นมาปุ๊บ กดขึ้นมานะ เร็วๆสิครับพี่ครับ ฮึด โอเค ซึ่งการที่จะบล็อกไอ้เหี้ยนี้ก็ง่ายๆนะ โอเค เดี๋ยวขอขยายนี่ก่อน ใช้เป็นอีแคมอัดมันลำบาก โอเค ขอขยายนี่ก่อนนะครับ ข้อนี้ครับ บล็อกแม่งปุ๊บ นะครับ ส่งคำแม่งมาเรียบร้อยนะครับ กูบล็อกแน่นอนนะ ไม่ต้องกลัวไอ้เด็กเกรียนเหี้ยนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ไปแล้วนะครับ วิดีโอมันก็ไม่เคยมีสักอันนะครับ มันคงจะเป็นเด็กเฮอร์มอยนะครับ มาด่าชาวบ้านเอานะครับ นั่นแหละ คือแบบถ้าเกิดมึงอัพวิดีโอแบบเทพกว่ากูแล้วมาด่ากูเนี่ยแบบ โอ้โห กูจะคำนับมึงเลยอะไรเงี้ยท่านผู้ชมแบบ แต่แม่งแบบ มึงวิดีโอก็ไม่มีสักอันแล้วมึงก็แบบมาด่าชาวบ้านเขานี่มันเป็นสิ่งไม่ดีท่านผู้ชมอย่าทำตาม อย่าทำตาม ก็ไออันนี้เหี้ยอะไร <laughs> อันนี้ไอเหี้ยอะไรเนี่ย ก็คือผมเป็นคนชอบมาเปิดดูคลิปเก่าๆแล้วก็ดูเม้นท์ครับ แล้วก็มาเจอไอ้เหี้ยนี่นะ 5 วันที่ผ่านมานะครับ คือไอ้เหี้ยนี่จะเป็นเด็กลาวกาวนะครับ ไม่ใช่ประเทศลาวนะครับ ลาวรอเรือนะครับ ลาวกาวอะไรเงี้ย นะครับ ก็เราจะไม่ลบคอมเมนต์ที่จริง เราจะไม่ลบคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าจะให้ลูกหลานเรามาดูต่อนะครับ พอให้รู้ว่า มึงไปดูถูกประเทศเขานี่คือมึงเหยียดหยามเขานะอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ดูมันนะครับ ชื่อมันจะโหดมากนะครับ CK Danger นะครับ <laughs> คือมึงอะไรครับ คือมึงต้องการอะไรจากสังคมอะ กูไม่เข้าใจนะครับ ก็ดูเดี๋ยวมึงไปด่าประเทศเขาทำไม ไอ้เหี้ยนี่ ครับ ก็เป็นสิ่งไม่ดีนะท่านผู้ชมอย่าไปด่าวิคลิปคนอื่นนะ แล้วก็ไม่ควรที่จะไปด่าประเทศชาวบ้านเขาด้วยนะครับ ก็คือประเทศเรานะตอนนี้ก็ยังไม่ได้แข็งแรงหรอก บอกให้นะครับ จริงๆ ก็ดูมันเลยครับ เนี่ยดูมันไปด่าประเทศเขาเพื่ออะไรครับ จริงๆ กูไม่เข้าใจมึงครับ ดูลาวนะครับ เดี๋ยวมันมีหลายคนมาก ผมก็บล็อกแม่งไป แต่วันนี้ว่างๆ ก็มาสอนวิธีการบล็อกไอ้พวกเกรียนออกไปนะครับ ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้ากันนะครับ See you again บ๊ายบายครับผม